ครับ
สวัสดีครับผมเพชรสองเลราไวย์มวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
3-4 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายราไวย์มวยไทยครับ
อยู่ที่
ที่จังหวัดพังงา
กับที่เดิมมีใครไปช่วยเป็นกู้บังซ้อมไฟต์เนี้ย
ครับ ก็มีพี่ๆในค่ายแล้วก็ฝรั่งครับ
เราตัวกันในค่ายเยอะกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 18ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
174ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
58 59
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่นะชาลันไม่เคยต่อยกับพี่แน่นอนครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยพี่เขายัง
ไม่เคยครับ ศึกษามาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยเดินครับต่อยหมัดครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
แต่เดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราเนาะเราไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเอาล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรขุนศึกครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนมาเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
120ครับวันนั้น
120วันนี้เหลือ19 เมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ครับ ครับ ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่นิดนึงครับ
ประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิน
ก็เกินอยู่ประมาณ เกือบ 1 ปอนด์ครับ
ก็คือมาวิ่งอะนะถ้าเกินที่เส้นที่สายตอนเช้าร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะรุ่นพี่กลับบ้าน
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ 3-4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
40 41ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดสงขลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะคู่เอกช่องทูนะขอให้โชคดีครับผม